สวัสดีครับผมจองโรงเรียนครับทีมหลังบ้านน้ององอิงนะครับ นี่มาแล้วนะครับกินข้าวกินปลากันเรียบร้อย อ๋อวันนี้ลูกพี่ใหญ่มา อ่ะ วันนี้ลูกพี่ใหญ่มา
หายไปหมอเพื่อนอันนี้บ่ เอาพาเดี๋ยวเอาหมอลงบ่
วันนี้ต่อตัวไหน ฉาบเหมือนเดิม ฉาบด้านหน้า อ๋อเก็บสะพานแล้ว <laughs> สะพานเก็บเอาไปด้านหน้านะครับ นี่ท้องฟ้าเปิดแล้วนะครับผมเนาะ ลุ่มน้ำ
วายุมันเป็นยังมันจะหลังสายยางหน่อยเท่า
นี่วันนี้ต่อด้านหน้านะครับผมเนาะฉาบด้านหน้า ฉาบด้านหน้า นี่กำลังทำทางนะครับให้รถป้ายแดงนะครับ มาแล้วนะครับลุยเต็มที่นะครับทีมงานจรวดนะครับผมนะวันนี้อากาศดี ปลอดโปร่งแล้วครับผม นี่จะลุยด้านหน้ากันนะครับวันนี้ ด้านหน้ามันจะเป็นซิกแซกนะครับเป็นช่องเล็กๆมาก มันไม่เหมือนด้านล่างนะครับด้านล่างมันจะเป็นแป้นเดียวแป้นใหญ่ยาวนะครับผมเนาะ งานบิวก็เข้ามาเก็บงานแล้วนะครับผมงานบิว ดีดี้ดีดี้จะมีหลานให้ไหม FC ถามมา ดีดี้ ดีดี้ดีดี้จะมีหลานให้หรือเปล่า ฮะ จะฮะ ดีดี้จะมีหลานให้ไหม นี่ อาจารย์นะ อุ๊ย อุ๊ย เจ็บ หยอก อย่าซนได้เลยนะ ไอเนี่ยนี่ <laughs> ล่อนะครับบนรอโยนฝรั่งเลยครับ กินไม่ต้องห่วง นอนนะดีๆพักผ่อนนะ งานเบลก็เข้ามาเก็บงาน โอ้นี่ยังต้องขัดอีกเนาะ
โอ้ยครับโอ้
อีกกี่รอบ
3-4 รอบ
<laughs>
แต่งสีอีก
อุดร่องด้วย ตามร่องตามขอบอุดหมด
หมด
โอ้โห
เก็บแต่งสีอะไรหมด
โอ้น่าจ้างครับเนี่ยถ้าทำแบบบ้านแบบ บ้านไม้นะแบบเพื่อชีวิตหน่อยนะ ต้องจ้างงานเบลแล้ว ถ้าขัดแบบนี้ อ๋อนี่ผมนึกว่าเอาจริงแล้วนะเนี่ย
ยังไม่เสร็จ
โอ้โห
หลายรอบ มาทั้งหมด 4-5 รอบ
คิ้วนี้ติดหมดเนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน
กำลัง50-50อยู่ใช่ไหม
ต้องถามพี่ดู
แต่น่าจะติดนะเก็บ อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ FC ถามมาหลายคนแล้วนะครับผมเนาะ แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ
เป็นที่ดูของบ้านก่อน
โอ้ยนี่ช่างกำลังอุดรูอุด ขอบ ตา ไม้นะครับตามดเนาะ อุดหมดครับผมดูดิครับ ฝีมือครับละเอียดครับ เล็กๆน้อยๆไม่ปล่อยผ่านขัดหมดนะครับนี่แม้แต่วงกบนะครับขัดนั่นใหม่หมดดูเลยครับ นี่ ไม่ใช่ง่ายครับผมไม่ใช่ง่ายไม่ใช่ง่ายนี่ไม่ใช่ง่ายดูครับ นี่ อันนี้ยังอีก 3-4 รอบนะครับในการขัด โอ้สุดยอดครับผม เอาละครับนี่เริ่มลุยด้านหน้ากันแล้ว นี่
ครับลุงเดีย
นี่ สวัสดีครับ
ถามหน่อยผมเข้าไปข้างในไม่ได้ข้างในสวยไหม
ไม่ได้ไม่ได้ด้านใน
ไม่ใช่สวยไหมข้างใน
ยังไม่เสร็จแต่สวย
ไม่ใช่เอาประมาณสวย
สวยสวย
เพราะว่าผมเข้าไปข้างในไม่ได้ไง
<laughs> นี่
ผู้ใดอยากเห็นนะครับว่าข้างในสวยงามจังเลยไปถาม
นี่มาด้านหน้าครับผมโอ้
ไปบอกลุงเดียนี่ สวัสดีครับผม ถ้าไปเบิ่งกันในคลิปลุงเดียเด้อมาครับคลิปภายในบ้านจะเป็นของลุงเดีย
พ่อเอกก็มีคลิปช่องพ่อเอกได้เลย เจ้าของบ้าน
ช่องพ่อเอกแล้วก็ทีมงานหลังบ้านครับ
อ่าฮะ อันนี้ข้างบ้าน นี่ ถนนทำมาแล้ว อ๋อ เคลื่อนย้ายเครื่องจักรมานี่เนาะ เอาครับ เดี๋ยวให้ช่างเขาลุยไปนะครับผมเนาะ นี่ครับอัปเดตให้ดูนะครับเช้านี้นะครับ ทางทีมงานเจจำปี ครับ แล้วก็ งานบิ้วนะครับ มีงานเก็บ อีกเยอะ รายละเอียดนะครับ เก็บให้มันสวยงามนะครับผมเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ นอนไม่ไปแล้ว ไปไหนไม่ได้ครับผม ต่อไปมันก็จะหนัง จะเงื้อคอยมองนะครับ <laughs> หมู่เอ้ย เอาครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวเกิดหน้านี่ก็จะอัปเดตให้ดูนะครับผมเนาะ สวัสดีครับ